ดอกส้มลมนะคะ สวยไหมเอ่ย เขากำลังแตกช่อ เป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นวัชพืช แต่สามารถนำช่อดอกอ่อนของเขาแบบนี้นะคะ แบบนี้มารับประทาน เวลาเราเด็ดส่วนของเขาออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของดอกนะคะ เขาก็จะมียางแบบนี้ติดออกมา ไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบเห็นไหมคะ เนี่ย ในส่วนของใบเขาก็จะมียางเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ย สามารถนำดอกอ่อนยอดอ่อนของเขานะคะ ไปรับประทานเป็นผักแกล้ม ผักเคียง น้ำพริกได้นะคะ หรือเอาไปจิ้มเป็นของกินเล่น มีรสชาติเปรี้ยวอมมันนะคะ อร่อย ตอนเด็กๆ ถ้าใครเคยจำอดีตได้นะคะ ก็จะชอบรับประทานกันนะคะ เนี่ยนะคะ ดอกของเขานะคะ เป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของยอดอ่อนของเขานะคะ พวกเราตอนเด็กๆ ถ้าใครจำได้ ใครที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทนะคะ เราก็จะเก็บมารับประทานกันค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ยางของเขาก็จะติดมือเรามาแบบนี้นะคะ แต่รับรองค่ะว่า ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ได้มีโอกาสชิมนะคะ จะติดใจแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของพืชผักธรรมชาติ หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืช แต่เราก็สามารถนำมารับประทานเป็นผักกินแกล้มได้ค่ะ ดอกเขาดอกเล็กๆนะคะ เป็นช่อตั้งขึ้น แต่เป็นสีชมพูสวยงามค่ะ เด็ดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของดอกตูม ก็เก็บหาไปรับประทานได้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเขาเป็นไม้เลื้อย เขาจะอาศัยอิงแอบกับพันธุ์นะคะ กับต้นไม้อื่นนะคะ เลื้อยขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นำลักษณะของ ส้มลมนะคะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ